นะคะเข้ามาเปี้ยนเปี้ยนเปี้ยนอยู่ในในเมืองบ้างแล้ว
ตอนนั้นมันมันสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เป็นระดับอีเวนต์คือระดับหนึ่งในสี่สิบสอง
อยู่แล้วนะครับแต่เราจะทำอย่างไรที่จะ บริหารจัดการ นะครับในการบริหารจัดการของพวกเรานะครับซึ่งกับเราได้ เขาได้รับความพึงพอใจ ภาคีเครือข่าย นะครับแล้วก็จะได้ร่วมรับผิดชอบกับพวกเรา ชุมชนตามเส้นทาง ชุมชนในเมือง
ให้ท่านที่อาจจะยังไม่เคยทราบว่ากิจกรรมนี้นะระดับ final ก็คือที่ที่มองบลังนะคะของเราก็ภาพถัดไปค่ะ ก็ปีนี้นะคะมีนักกีฬา top six นะคะ top six นะคะเพิ่มหกร้อยถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเริ่มมีเข้ามาแล้วจะมีนักกีฬาระดับโลกของเวียดนามเข้ามานะคะจากลิทัวเนีย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมการ
อาจารย์สั่งได้อยู่นะสั่งแต่ว่ามาหลังแก ยังไงโครงการ ไม่เอา แต่สีดำเป็นไร
อืม ผมว่าจะชอบ อร่อยจริงเพราะว่าสามคำแล้ว